เทมเพิล แกรนดิน โลกมันไม่ได้พัง มันแค่ไม่เหมือนมึง เรื่องของผู้หญิงออทิสติกที่มองวัวเก่งกว่ามนุษย์ และเปลี่ยนทั้งวงการปศุสัตว์ มึงลองนึกภาพตามกูนะ โลกที่เสียงดังแม่งเหมือนระเบิดแตก ไฟนีออนสว่างเหมือนจะเผาประสาท คนพูดกันเร็วๆ ซ้อนๆ กัน เหมือนตะโกนใส่สมองมึงตลอดเวลา สำหรับคนส่วนใหญ่นี่เรียกว่าชีวิตปกติ แต่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งนี่คือนรกไอสัตว์ ผู้หญิงคนนั้นชื่อ Temple Grandin เด็กที่พูดไม่ได้ตอนอายุ 4 ขวบ โดนหมอวินิจฉัยว่าออทิสติก และถูกบอกตรงๆว่า โตไปก็ใช้ชีวิตปกติไม่ได้หรอก แต่ไอ้เหี้ยนี่แหละ กลายเป็นคนที่เปลี่ยนวิธีที่มนุษย์ฆ่าวัว เปลี่ยนวิธีที่มนุษย์เข้าใจสัตว์ และเปลี่ยนวิธีที่โลกมองคำว่าความต่าง นี่ไม่ใช่เรื่องคนสู้ชีวิตแบบน้ำตาซึมนะ นี่คือเรื่องของคนที่บอกโลกว่า มึงไม่ต้องซ่อมกู มึงแค่ต้องหยุดคิดว่ากูพัง เทมเพิล แกรนดินเกิดปี 1947 ยุคที่คำว่าออทิสติกแม่งยังใหม่พอๆกับยาน UFO ตอนเด็กเธอไม่สบตา ไม่พูด ไม่ตอบสนอง ไม่เข้าใจ social cue อะไรสักอย่าง หมอบอกแม่เธอว่า ส่งเข้าโรงเรียนพิเศษเถอะ อย่าคาดหวังอะไรเลย แต่แม่เธอไม่เชื่อ แม่เธอบอกว่า ลูกกูไม่ได้โง่ แค่โลกมึงพูดภาษาที่ลูกกูไม่เข้าใจ ประโยคนี้โคตรสำคัญ เพราะถ้าแม่เธอเชื่อหมอ วันนี้โลกคงยังฆ่าวัวแบบเหี้ยๆอยู่ เทมเพิลโตมากับความรู้สึกว่า โลกแม่งดังเกินไป แรงเกินไป เร็วเกินไป แต่ในความโกลาหลนั้น สมองเธอทำงานแบบหนึ่งที่คนอื่นไม่ทำ คือเธอคิดเป็นภาพ คนปกติคิดเป็นคำ คิดเป็นภาษา คิดเป็นตรรกะเรียงประโยค เทมเพิลคิดเป็นภาพสามมิติแบบ IMAX เธอเห็นรายละเอียดเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม เงา เส้น มุม แสง การเคลื่อนไหวที่รู้สึกผิดปกติ ซึ่งรู้ไหม ใครในโลกนี้ที่สนใจรายละเอียดจุกจิกแบบนี้ สัตว์ โดยเฉพาะวัว วัวไม่สนใจคำพูดมึง ไม่สนใจป้ายประกาศ ไม่สนใจเหตุผลสวยหรู วัวสนใจเงาดำบนพื้น เสียงโลหะกระทบ ธงพลิ้ว ช่องแคบ คางโค้ง เทมเพิลมองวัวแล้วพูดว่า เฮ้ย กูเข้าใจพวกมึงว่ะ เทมเพิลเข้าใจในโรงเชือดครั้งแรก แล้วพบว่ามนุษย์แม่งโง่เรื่องสัตว์ วัวตื่นกลัว แตกตื่น วิ่งชน ล้ม เจ็บ ตายอย่างทรมาน ไม่ใช่เพราะมนุษย์โหด แต่เพราะมนุษย์ไม่เข้าใจ เทมเพิลเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น วัวหยุดเพราะเงาเสา วัวไม่ยอมเดินเพราะทางตรงเกินไป วัวกลัวเสียงโลหะก้อง เธอเลยออกแบบทางเดินวัวแบบโค้ง ไม่ใช่เพราะดูสวย แต่เพราะวัวไม่เห็นปลายทาง รู้สึกปลอดภัย เดินตามกันเอง ผลลัพธ์คือ วัวสงบขึ้น คนทำงานปลอดภัยขึ้น กระบวนการเร็วขึ้น ความทรมานลดลง อุตสาหกรรมปศุสัตว์ทั้งโลกคือ เหี้ย ผู้หญิงออทิสติกคนนี้แม่งคิดถูก แน่นอน โลกไม่ได้ปรบมือให้เธอทันที ผู้ชายในวงการพูดว่า ผู้หญิงจะรู้อะไรเรื่องวัว ออทิสติกจะเข้าใจระบบใหญ่ๆได้ยังไง มันแค่ฟลุก เทมโพไม่เถียง ไม่ดราม่า ไม่ร้องไห้โชว์ เธอพูดด้วยผลงาน วันนี้ระบบของเธอถูกใช้ในโรงเชือดกว่าครึ่งของสหรัฐ บริษัทระดับโลกใช้แบบของเธอ เธอเป็นศาสตราจารย์ เป็นนักคิด เป็นนักพูดระดับโลก โดยไม่เคยหายออทิสติก เทมโพไม่ชอบให้คนแตะตัว แต่ร่างกายยังต้องการแรงกด เธอเลยสร้างเครื่องกอด เครื่องที่บีบรัดร่างกายเบาๆ ให้ความรู้สึกปลอดภัย ลด anxiety คนหัวเราะบอกว่าแปลก วันนี้เครื่องแบบนี้ถูกใช้กับเด็กออทิสติก คน PTSD คนที่มี sensory overload บทเรียนคืออะไร มึงไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น มึงแค่ต้องหาวิธีที่โลกกับตัวมึงอยู่ร่วมกันได้ เทมเพิลแกรนดินสรุปชีวิตตัวเองไว้ประมาณนี้ โลกไม่ได้ออกแบบมาสำหรับทุกสมอง แต่ทุกสมองมีคุณค่า ความต่างไม่เท่ากับความพัง ปัญหาคือโลกขี้เกียจครับ ถ้ามึงเป็นคนที่คิดช้า คิดแปลก ไม่เข้าพอก ไม่เหมือนใคร ไม่ได้แปลว่ามึงเหี้ย อาจแปลว่าโลกยังไม่รู้จะใช้มึงยังไง เทมเพิลแกรนดินเคยพูดว่า "The world needs all kinds of minds." โลกต้องการสมองทุกแบบ ไม่ใช่แค่แบบที่เสียงดัง ไม่ใช่แค่แบบที่ขายเก่ง ไม่ใช่แค่แบบที่พูดเพราะ บางสมองเงียบ บางสมองแปลก บางสมองคิดเป็นภาพ บางสมองไม่ชอบคน แต่ถ้าไม่มีสมองแบบนั้น วันนี้วัวคงยังตายอย่างทรมาน และโลกคงโง่ลงกว่านี้อีกเยอะ จำไว้สัตว์ ความต่างไม่ใช่ความพัง โลกต่างหากที่ต้องเลิกขี้เกียจทำความเข้าใจ